สวัสดีครับพบกันที่ช่อง Sport News TDED กันอีกเช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่วันนี้ขอเสนอข่าวถ่อมตนจริงๆโดมินิค โซบอสไลอย่ามองตัวเองเป็นซุปตาร์โดมินิค โซบอสไลให้สัมภาษณ์กับสื่อฮังการีโดยบอกว่าไม่ขอเป็นซุปตาร์แห่งชาติเพราะตนยังเป็นคนเดิมที่ไม่เคยเปลี่ยนโดมินิค โซบอสไลมีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นนับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลตอนช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและเมื่อกลับมารับใช้ทีมชาติฮังการีนั้นหลายฝ่ายมองว่าเขาคือซุปตาร์ประจำทีมอย่างไรก็ตามกัปตันทีมชาติฮังการีปฏิเสธสถานะนั้นโดยกล่าวว่าอันดรากอลผู้สื่อข่าวฮังการีนค่ายอินเด็กว่าต่อให้ผมเป็นนักเตะลิเวอร์พูลผมก็ยังเป็นโดมินิค โซบอสไลคนเดิมเหมือนที่เคยเป็นที่นี่กับทีมชาติฮังการีทุกๆคนเท่าเทียมกันทุกคนมองกันคนละด้านและแนวทางเดียวกันผมต้องการเป็นตัวอย่างและช่วยเหลือทีมผมอยากหลีกเลี่ยงการถูกมองว่าเป็นซุปตาร์แน่นอนว่าสื่อสามารถเขียนในสิ่งที่พวกเขาต้องการแต่ผมไม่อยากให้เรื่องนี้เป็นประเด็นต่อทีมทั้งนี้ขุนพลแม็กยาเพิ่งบุกคว้าชัยเหนือเซอร์เบียในศึกยูโร 2024 รอบคัดเลือกโดยนัดต่อไปมีคิวเจอกับธารณรัฐเช็กคืนวันอาทิตย์เวลา 5 ทุ่มนะครับชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Sport News TDED ของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ